ยิ่งผมได้อยู่ใกล้เมย์ ผมยิ่งรู้สึกคุ้นเคย รัก โหยหา เมย์คือคนที่ผมรอมานาน นานเหลือเกิน
เหมือนรักกันมาตั้งนาน ไม่รู้ชาติไหน มันฝังอยู่ลึกข้างใน ไม่เข้าใจ รักที่อ่อนโยน ฉันที่อ่อนไหว ลงไปจนไม่อาจหวนคืนมา คือรักที่ฉันเฝ้าหาแต่ยังไม่พบ มา
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันจะอยู่กับเมย์ที่นี่ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ขวางฉันไม่ได้
หนูขอโทษ หนูรักเขา อย่าทำอะไรเขาเลยนะคะ
ที่นี่บ้านใครเหรอคะ
บ้านของเมฆลานะคะ
เมฆลา ชื่อเหมือนแฟนนบเลย
คุณพาฉันมาที่นี่เพราะ
สามีคุณอยู่ที่นี่ไง
ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆฉันอยากกลับขึ้นฝั่งแล้ว
แต่สามีของคุณอยู่ที่นี่จริงๆนะคะ
คุณพศ พวกคุณไม่ควรบุกรุกบ้านคนอื่นก่อนได้รับอนุญาตนะครับ
ชนะชนอยู่ไหน
ไม่ใช่เรื่องของคุณ
แต่มันเป็นเรื่องของภรรยาของคุณชนะชน ที่เขาต้องรู้ว่าสามีเขาอยู่ไหน
ตาทิมตาทิมไปดูคุณชนะชนหน่อยเถอะ ตาทิม
มีคนชื่อชนะชนอยู่ที่นี่เหรอคะ เขาอยู่ที่ไหน
ที่โคก
งั้นเดี๋ยวผมนำไปเองครับคุณไหมแก้ว ตามผมมาเลย
พวกคุณก็ไปไม่ได้
เฮ้ยต่อไปเลยเฮ้ย
ตายแล้วคุณ ตาทิม
เชิญครับคุณไหมแก้ว
โอ้ย
นี่แต่ทิม
แกเป็นไรเปล่าอย่าทับ
ขาฉันเจ็บอยู่อยู่โอ้ย
ไป
นี่
รีบไปเร็ว
หากเธอ ร้อนใจต้องทุกข์ระทม จะเป็น ดังลมพัดเย็นให้เธอ จะยัง มีความหวังดีให้เจอ เสมอ อยู่ตรงนี้
ขอบคุณมากค่ะ
อาจเป็นรัก ไม่ใช่ความเสน่หา
เมย์
แม้ใกล้กันแค่สบตา
คุณกับงูนั่น
ก็เหมือนว่ายังแสนไกล เธอเจ็บช้ำฉันนั้นก็แทบขาดใจ เธอรู้ไหม ว่าห่วงใยเธอ เธอต้องรับชะตาที่ไร้
ชนะชน
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติด